อีน้องมา
โดยสบายดีแม่
จ้า ยายอยู่อัน อันกาฬสินธุ์เด้อล่ะ ยายอยู่เด้อ
โดย
เด้เปิดกล้องนี่เด้
อืมไปจอก
ฮะได้ล่ะ
อ้าวนี่เด้เห็นนี่บ่ครับ
อืม
โห ยายบ่
ยายยายเปิดกล้องยาย
โดย
อ่ะพี่น้องเนาะพบพ่อกัน อ่าอีกคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะกับช่องของทางพ่อน้องเปลวเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณอ่าเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทางน้องปูนามาเยี่ยมมายามมาอัปเดตให้พี่ให้น้อง อ่ารับชมนำกันอีกเนาะตั้งแต่มื้ออ่าพาทางครอบครัวทางน้องเพิ่นไปร่วมทำบุญนำกันอยู่วัดภูกวงเนาะแล้วก็บ่ได้เข้ามาเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ก็มา อ่ารับจาก Facebook ก่อนเนาะเพราะว่ามีทางผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าทางผู้ใหญ่ที่เพิ่นร่วมสมทบนี่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ติดต่อมาหาทางบ่เชียงว่าอยาก อ่าโทรดินกับทางน้องเพิ่นว่าซั่นเนาะ อ่าก็เลยจะเชื่อมโยงระหว่างแอดมินไปหาทางผู้ใหญ่แล้วก็ให้เพิ่นเขาเจ้าอ่าคุยกันเองเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบรรยากาศนี่ลมเนาะพี่น้องเอ้ยลมแท้ลมว่าป้า อ่าย่านฟ้าฝนตกอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าเอาเนาะ ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ อ่าเนาะเป็นจังไดหมากอันนี้สิสุกแล้วบ่นี่ อ่าใกล้สิพอได้กินแล้วบ่นี่เนาะ
โดย
ยังอยู่บ่ลูก
ยังอยู่
โอ้มันก็ใหญ่เลยเด้เนาะ
ไก่กันสิถูกแล้ว
อืมหมากยางเนาะหรือว่าหมากละมุดพี่น้องเอ้ยโอ้แซ่บเด้นี่ อ่าสมัยก่อนอยู่บ้านบ่เชียงนี่ อ่าแต่ยังน้อยๆนี่ทั้งอ่าเฒ่าแม่เนาะทางเฒ่าแม่เฒ่าพ่อนี่ อ่าหิวเกลืออะไรพี่น้องไปแลกเอาเนาะอยู่บ้านส่งพู้นไปทางบ้านพ้นซิมพู้น เอาเกลือเอาข้าวไปแลกหมากละมุดแล้วมาให้ลูกให้เต้ากินเนาะก็ยังจำได้ฮอดซุมื้อนี้ได้พี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นผลไม้ที่ อ่าแบบบ้านเฮาเนาะคันสิเว้าก็อันนี้มันเกิดจากธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ อ้าว น้องปูนาบ่นี่ สบายดีน้องปูนา <laughs>
มันลงมา
โอ้เลิกแล้วบ่ลูก
โดย
เออมาแต่หึงแล้วบ่
มาที่เฮิงแล้ว
อืมจ้ายัง
ฮะ
จะโรยละ
กินแล้ว
เรียบร้อยแล้วได้ยังกิน
กิน กินไก่
ปิ้งไก่ โอ้ ปิ้งไก่มาแต่ไสนะ
อ้ายเราซื้อ
ฮะ อ้ายซื้อมาให้ เออ เออเออใช้เอ่ยอยู่เทิงพุ่นบ่ โอ้ไปซะขึ้นไปเทิงพุ่นก่อนเนาะ อืม เดี๋ยวเอาขนมมาฝากน้องเพิ่นก่อน อืมเอา อ่าเนาะตั้งแต่ อ้าวสบายดี จ้าเนาะเอามายังอะ กินข้าวกับยังอะนะ
แม่
ฮะ
ตอนลูก
คนน้อยบ่กินข้าวนะ
กินข้าว
อ้าวได้ยังอะนะกินนะ ฮะมายังลูกนะ อ้าว
กูคือกันนะแต่ยังไงก็
ใส่กรอกบ่
เรื่องเวียดแต่ละ
เออ <laughs> ใช่นะ อ่านี่ร้านอันนี้เนาะ เออหน่อยเนาะ เออทางอันพ่อกับแม่ไปเฮ็ดเวียกบ่ลูก
เลย
ไปเฮ็ดเวียกหยังอะนะ
เดี๋ยวคู
ไปโคดยังบ้องยังบ้อง
คูดยาง
ไปขูดยาง
เลย
ขูดยางยางบงหั่นบ่
เลย
อยู่อยู่ไสนะ
คามเส
ไกล
อ๋อ
ไหนเป็น
คำ
เหือนป่าเด้
อยู่อยู่อันแก้งแปหั่นบ่
เลย
อื
มันแปลเขาไหน
ม อืม <laughs> เนาะเอาบ่ได้มาเมื่อวานนี้ก็บ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
อ่ามื้อนี้ ก็มาเยี่ยมมายาม เป็นจั่งใดโทรศัพท์
เล่นเป็นแล้ว
ได้อยู่บ่ใช้อยู่ใช้มาเบิ่งอยู่หั่น
เลย อัน
อา <laughs>
ได้อยู่
พอนี่แหละพี่น้องเนาะฝึกฝนเนาะ อ่าเราอ่านออกเขียนบ่ได้ก็พอได้ตัวนี้แหละพอได้ อาฟังใน
นี่แห่ละ
YouTube เนาะเบิ่งช่องบ่เสียงได้ดอกบ่
ได้แล้วนี่
ใช้หาเบิ่งอยู่ห่ะ
ได้แล้ว
<laughs>
เบิ่งก่อน
เข้าแล้วบ่
เข้าแล้ว
สัญญาณบ่ค่อยดีอยู่นี่เนาะ
บ่ดีเป็นได แล้ว
ใช้
ว้าว นี่คลิปเอื้อยนำและนี่
เออใช้หาฟังเบิ่งอยู่หาแม่นบ่
แม่นแล้ว นี่ น่ะ
ใช้คือบ่มีเสียง
นี่พอเสียงแล้วอันนี้อ่ะ
อ่ามันขอบใจฉันที่จะฟัง
อืม
เอาเอาเอา โอ้ยกินนมน้ำเนาะโดย
เออเก่งเก่งเก่ง
เอาให้เราได้แม่เจ้ากันเนาะ
อายแกอายกูก็
เออไผนะคลิปไผ
โอ้
เบื่อยน้ำ
โอ้
เรา ตั้งแล้วบ่เฮือนเราแล้วบ่
ยังลูก
ยังบ่ตั้งเนาะ
ยังบ่ทันได้ติดตั้งอยู่
บ่มีสัญญาณ บ่มีสัญญาณ
เอออันแก้วตามาจับกล้องให้ทั้งบ่เชียงเลยลูก อืมอ่ะนั่งลงลูก โอ้เสียงดังฟังชัดเนาะ
เออ
เอ๊บอ่ะมาขอนั่งนำได้พี่น้องเนาะโอ้ย ใช้เบิ่งฮะ
นี่แหละบ่มีสัญญาณ
สัญญาณมันบ่ค่อยดีอันนี้เนาะ
เลย
อืม เบิ่งหาบ่เชียงบายเบิ่งแน่ มันบ่ได้มีปัญหาหยังบ่ล่ะ
บ่
อืม
แต่วันนี้แม่จาก แม่หยังเด้ลืมแล้วแม่โทร
หือ
หึแม่หยัง แม่เพชรบ่ จักแม่หยังโทรมา
ผู้ใหญ่โทรหาบ่
เลย
อืมนี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันน่ะอันทาง Facebook นี่ป้าหัน พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นขอมาเป็นเพื่อนเต็มเลยนี่เนาะ
เลย
เจ้าใส่หน้าปกแล้วบ่ใส่ใส่รูปเจ้าแล้วบ่
ใส่แล้ว ใส่แล้ว
เออนี่พี่น้องเอ้ย เต็มอยู่เนาะขออนุญาตนำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเชียงกันนะ กดรับเลยเด้อ
เลย
กดรับเลยพี่น้อง เอฟ ซี โทรมาดิ่นนำทางน้องเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะว่ามื้อนี้ก็มานี่อ่าทางผู้ใหญ่ที่ร่วมสมทบแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็โทรมาหลาย อ่าอยากโทรมาดิ่นนำทางน้องเพิ่นนี่แหละเนาะแต่ว่าโทรมาดิ่นแนะนำจุดประสงค์ดีได้พี่น้องเนาะแต่ว่าจุดประสงค์แนวล่าอย่างเช่นซี่นี่คุยกันเองได้ผู้เชียงบ่รับผิดชอบได้
เลย
<laughs> เออเอานี่แหละเนาะ มาเดี๋ยวกดรับไปเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ
หลายเพชร
อืม มาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้
บ่มีสัญญาณ
เฮ้ยคือรับบ่ได้นี่เนาะ
มันบ่ได้บ่มีสัญญาณ
โอ้ยกดรับปักๆแล้วบ่ตอบรับพี่น้องเอ้ย สัญญาณบ่ค่อยดีเนาะ
เลย
มันก็เลยรับเป็นเพื่อนบ่ได้พี่น้องเอ้ย ได้อยู่แต่ว่ามันช้า มันสิมันสิเด้งคืนน้ำลังหั่นแหละ นี่แหละเนาะ เออ เออเอาเดี๋ยวอันน่ะ ทางน้องปูนานี่มีแต่ Facebook พี่น้องเนาะบ่ได้มีอ่า WhatsApp เลยพี่น้องเด้อเนาะ อืมแบบเดียวกับน้องไซหั่นแหละเนาะ อืมเป็นได้โทรดินหาเสียแล้วบ่
บ่ได้แต่
อืม
ฟังเสียงแหละเสียง
อืม อันนี้โทรมาเลยพี่น้อง
ใครโทรมา แม่บ่
ผู้ใหญ่เอาเจ้าฮับโลดเด้อ
เลย
อ่าฮับแล้วก็ น่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องเนาะ อ่ะลูกเอาฮับเบิ่งสบายดีเพิ่นก่อนลุงหลานเลย
เลยหับวันนี้นะ
แม่ตัวเขียวน่ะ อ่ะ
อีน้องปูนา
โดยสบายดีแม่
จ้า ยายอยู่อันอันกาฬสินธุ์เด้อล่ะยายอยู่เด้อ
โดย
ตั้งใจเด้อ
สัญญาณบ่ค่อยดีเนาะ
โดย
เออ เออกำลังใจเสมออีหล่าเก่ง น่ารักคัก
<laughs>
ยายอยากเห็นจริงแท้ อือ
อืม
อือ
นี่เด้เปิดกล้องนี่เด้
นี่เปิดกล่องนี่
ฮะเฮ้ยล่ะ
นี
อ้าวนี่เด้เห็นอยู่บ่ครับ
่
โห กินยายบ่
ยายยายเปิดกล้องยาย
เลย
เปิดกล้องวิดีโอ
เปิดกล่องแน่ยาย
ไหนล่ะ
<laughs> โอ้ดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ
เนี่ย
นี่
ใช่เห็นนะบ่
โล
เห็นแล้วโอ้
โอ้
อย่า
ยาย
เอ่ออันยังมือสบายดีอัน
น่ารักจัง เลย
อันป้าก่อนนุกล่ะ
สบายดีเด้อยาย
อ้าวอีหลารุ่นเก่ง
<laughs>
ยายสนับสนุนเก่งเก่งสวยมาก ไปบ้านใกล้ก็เบิ่งเด้อ
อืม
เลย
เบิ่งจุมือเด้อ
เลย
เก่งแท้ อีหลาไปเอาฟืนดีบ่
ไปเฮียนบอกมาแม่เพิ่นมาแต่เฮียน
หากะมาแต่เฮียน
โอ้ จ้าเรียนจริงๆสรุปเด้อ
เลย
จริง ได้เป็นเจ้าเป็นนายเป็นครู
อืม
เลย
เอาหยังลงเออจริงๆอีหล่ะ โอ้เก่งเลย เอออีหล่ะตลอดเด้อแต่แต่ว่า
เลย
อีหล่ะอยู่อันอันป่าใหม่ อืม
อืม
เบิ่งตลอดแต่ว่าเฮียนกำลังงามงามเนาะ
อืม
เลย
อ่ามันสัญญาณบ่ค่อยดีเนาะ
เลย
อืม
เออเออเอาตำนี้กันเด้อ
อ่าบ๊ายบาย
เลย
เออ
ทางยายเพิ่นก่อนลูก
ไป
เลยบ๊ายบายเด้อยายเด้
มา
เล
บาย
ย
เอ๊ะ จริงว่ะ
อืมมาวางก่อนก็ได้ดอกคือตัวแดง
อืม เออบ่รู้ว่ะ
<laughs> อ่ะเนาะพี่น้องเอ้ยโอ
เร็วเป็นทางใด้นี่แหละใส่นี่ใส่นี่
เออ ไปนี่
ใส่เด้
เอาน้องน้องไซเนาะ
เออ
อืม
หักวิ่งแท้
อืมโอเคเนาะอันนี้ทางอ่า ใน เอฟ ซี พี่น้องเนาะหรือว่า เอฟ ซี ที่ติดตามทางน้องเพิ่นตั้งแต่ต้นจนจบมันแหละบัดนี้กำลังกดฮับอยู่เดี๋ยวเพิ่นโทรมาพอดีเลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าสุดลายนี่ทางน้องเพิ่นนี่บ่บ่ฮับเดี๋ยวบ่เชียงจะอันนี้เด้อ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะฮับเป็นเพื่อนให้ กดตัวนี้แหละ ฮับเป็นเพื่อนให้ไปบ้างก็โทรมาดินน้ำน้องเพิ่นเนาะ
อ่า
อ่าแต่ว่า ขออย่างเดียวแล้วสัญญาณบ่ค่อยดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าต้องทำใจแหน่จักหน่อย อืม
แฮงลมนี่สัญญาณแฮงบ่ดี
แม่น เออเอาเดี๋ยวบ่เชิงสิ อ่าพิมพ์ ชื่อนี่ก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่านี่ทางเอื้อยเพิ่นอันนี้ เดี๋ยวจะให้เพิ่นรับเพราะว่าบ่เชิงสิแอดมินไปหา เป็นภาษาอังกฤษบ่ซุมบ่ อืม ตอนแรกไปอยู่บ่ลูกไปโรงเรียน
ไป
อืมไปอยู่เนาะ
เลย
อืม อืม อ้าวใช้คือรับเป็นเพื่อนแหละ
หับเลยเด้
นี่เด้เนาะ
เออ
เออนี่บ่เพิ่นจะโทรหาเพิ่นโทรหาเด้อ
เพิ่นโทรหาเด้
เอ
มือไปบุญและอันนี้
อ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีแสง
เออ
เนาะ ที่เพิ่นเอ่อสมทบนี่แหละพี่น้องเนาะเป็นพวก ไม้สี่แปดแล้วก็รายการที่บ่เชิงที่ผ่านมานี่แหละเนาะ
เออ
อ๋อโอเคโอเคเนาะเพราะว่ามาเมื่อวานนี้บ่ได้เข้ามาพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นเปียวบ่เชิงก็ไปหม้องอื่นแน่ เออเอาโอเคแล้วซะเนาะ
เลย
อ่ามีแต่ว่าอั่น WhatsApp บ่มีเนาะ WhatsApp นี่บ่มีพี่น้องเนาะมีแต่ว่าให้โทรดินทาง Facebook นี่ทางพ่อทางพ่อเกอก็อยากได้ WhatsApp แต่ว่าทางน้องเพิ่นบ่มีพี่น้องเนาะมีแต่ว่า
เลย
อ่าสั่ง Facebook เอาเนาะอ่าชื่อ Facebook นี่ก็ชื่อน้อง ชื่อแนวใดก็
หนาวบุญนาเด้
แม่นบ่
แม่นแล้ว
อืมอ่าน้องปูนาเนาะเป็นภาษาไทยน้องเอ้ยเขียนว่านางเพิ่นแม่นเนาะบ่แม่นว่าน้องเขียนนางปูนา นางก็เว้นวรรคหนึ่งกับปูนาก็แม่นจบเนาะบ่แม่นปูบ้านพี่น้องเอ้ย
ปูว่า
<laughs> เอาโทรหาเสี่ยวเบิ่งอยู่ค่ะ โทรหาเสี่ยวอยู่ค่ะ
โอ้เราไม่ได้แล้ว
เสี่ยวไปโรงเรียนอยู่บ่จักหน่อยก็ขึ้นเฮือนใหม่ได้นี่เนาะ
เสียวไปแล้ว เสียวว่ายังกินข้าวอยู่ เสียวว่า
ใช่บ่ทันได้โทรหาเบิ่งอยู่ค่ะ
นี่เด้เบิ่งนี่
อืม
เบิ่งนี่
อืมเอาโทรเบิ่งอยู่
ไม่ไปจะเป็นสากของแม่ก็อมที่มึงเสียงมันอ่ะ
ลบเนี้ยค่ะ
โอ้เก่งแล้วอัดเสียงก็ได้บัดนี้เนาะ
แม่ เออ
เก่งๆพี่น้องเอ้ยโอ้
ไม่อยากรบกวนเราและเรากินข้าวอยู่
อืม อื มเอาเพิ่นกินข้าวบ่เพิ่นจ้าอยู่เนาะเพิ่นจะโรยอยู่
เลย เออ
<laughs> มีแต่ว่าอันนั้นแหละบัดนี้อันเก็บไว้ตัวนั้นไว้เด้อ
เลย
อ่าเป็น Samsung อ่าหยังเกาะพี่น้องเอ้ย เอ ศูนย์ห้าบ่คือศูนย์หกแหละ สอง สองล้านเก้าตัวนี้เนาะประมาณห้าพันปลาย
เลย
ประมาณห้าพันบาทนี่แหละตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีเนาะความจำนี่ก็ ร้อย ซอแปดกิก เนาะถือว่าถ่ายรูปถ่ายหยังถ่ายเลยบัดนี้เนาะ
เลย เลย
อืมนี่เด้
บ่แจ้งปานใด
อืมได้อยู่ เออได้อยู่ดอกนี่ค่ะเนาะ มันเป็นกล้องสองเลนพี่น้องเอ้ยถ้าสามเลนมันก็สิแจ้งกว่านี้อยู่ อ่ากล้องสองเลน โอ้ไผคือรอแท้นี่
พอเชียงแล้ว
อ๋อเอ้าสัญญาณโอ้ย
<laughs>
<laughs> สัญญาณหลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย อ่าแหละนี่เนาะ
นี่แหละสายว่าแบบเจ้าว่าเอาเลยพอเชียงนะ
แต่งตัวคือเจ้าวาวเลย
เลย
เออมือไปวัดเด้เนาะ
เลย
อ่าบัดมื้อนี้น่ะคืออันเจ้าให้ซ้ำบัดนี้เนาะ
<laughs> บูแล้ว
<laughs> เออเอาลูกอ่ะดีแล้วเนาะ
เลย
คอยเรียนรู้ไป เขียนไล่แล้วบ่
แค่นี้จ้ะ
เขียนเขียนตัวภาษา
ได้แล้ว
ปเปลี่ยนนี่แหละเด้อเบิ่งบ่เชียงสีอันนี้เจ้าเข้ามา Facebook นี่หมองกดมาหมองรูปคนนี่เด้อ
เลย
นี่เจ้ากดรับด้วยก็ได้นี่เด้อ
เลยนี่ปะ
เหมือนกดรับเป็นเพื่อนกับพระเจ้าด้วยนี่แล้วพระเจ้านี่โทรหาหนูกดรับรถ
นี่ บ่ได้เด้
รับรับกดเดี๋ยวมันสิเด้งมันเนาะเพราะว่าสัญญาณมันบ่ค่อยดี อ่า อ่าเอานั่นแหละคอยเรียนคอยศึกษาไป
เลย
ว่าแต่อย่างงมงายเกินได้เนาะ
เลย
อืม เรียนแล้วก็เบิ่งนำเชื่อฟังพ่อแม่ได้เนาะ เจ้าถือไปโรงเรียนบ่นี่
บ่
บ่ได้ถือไปเนาะ
เลย
อืม
ไว้แต่อันนี้แหละ
ใครอยู่ดอกอันทั้งพ่อเจ้าก็เพิ่นเป็นหนังสืออยู่เนาะ อ่าให้เราอ่านเพราะว่าเป็นภาษาลาวภาษาไทยนะพี่น้องเนาะ
เลย
ได้อยู่ อืมอืม สัญญาณก็บ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้แล้วบ่ บ่เห็นแล้วล่ะ ได้แล้ว
อืม ได้เลยเนาะ
เลย ลง
โอเค
เห็นแล้ว
อืมอ่ะอาจจะตามนั้นละพี่น้องเนาะมีแต่ว่าอัน
อืม
ทางน้องเพิ่นมีแต่ Facebook อย่างเดียวเนาะมีหยังก็โทรมาดินกับน้องเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ
เลย เลย
อ่า เพราะว่า อ่ามันก็ซุมื้อนี้ก็มันก็ทันสมัยแน่คือเราเว้าหั้นแหละพี่น้องเนาะโซเชียล อ่าโทรดินโทรหยังก็ อ่าเพิ่นโทรมาดินก็สบายดีเพิ่นก่อนนะลูกเด้อ
เลย
อ่าสบายดีเว้าบ้านเฮานี่แหละเนาะ
เลย
ถามเพิ่นกินข้าวกินน้ำบ่เนาะมันจะมีมันแต่เพิ่นโทรมาดินนำหั้นแหละ
เลย อ้าวบ่กล้วยบ่กับมะพร้าวนะ
ฮะ
กล้วยกับมะพร้าว
โอ้ยคันให้ก็เอาแล้วมาพากินนี่
<laughs>
<laughs> กล้วยอยู่ไสน่ะ
นั่นเหือนนะ
ฮะ
เยื่อนะ
กล้วยอันขึ้นเฮือนมันบ่
อ่า
โอ
กิ้นได้เด้
เออโดย
บอกว่า
เออ
ทีมงานนาบาวนี้เมื่อเมื่ออะไรบ่
ยังยังบ่ทันเมื่อลูกน่าสิสิ้นเดือนพุ่นละ
อืม
ประมาณสี่ยี่สิบแปดพุ่นแหละพี่น้องเนาะมันกระเทินแหละ
ไปเชียงเมื่อแล้ว
ยังน่าจะประมาณพุ่นละ มาเมื่อมื้อเดียวกันพุ่นละอีก
บอกลาวว่าถ้าบอกคันบอกว่าลาวเนี่ยเด้อว่าจะให้มะพร้าวนี่แบ่งกันกับทีมงานนี้
อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเข้ามาดอกลูกเนาะอ่าเพิ่นเข้ามาในกันนั้น
เลย บ่ไปบ่บุญคืนนี้บ่
ฮะ
พ่อเสียง
บ่ได้ดุเป็นไข้ได้บ่สำบายนี่เจ็บคอนี่ ตั้งแต่มื้อไปวัดมาพุ่นแหละ
เห็นแต่ เห็นแต่ไฟเทพคนไทยนะ
อืมบ่เชียงบ่ได้ไปเพราะว่า มีแต่ไปร่วมงานไปทำบุญนำเขาเจ้าแล้วก็กลับมานอนบ่สำบาย เป็นไอ
เออ
ตื่นสวยมื้อนี้ก็เป็นไข้พี่น้องเอ้ยสองมื้อเลย มื้อนี้ก็มันมันเจ็บคอนี่เด้อมันเจ็บไข้หวัดลำคอ
เออ
อืม อ่า เอาเอาอะไรเอาขนมลูกอ่ะ
เออขอบใจเด้อ
เอาแบ่งกันเด้อนี่มีหูหิวอยู่นี่
เลย นี่
โอ้คือกระเป๋าไปโรงเรียนแท้นี่เนาะ
ฮอนฮอน <laughs> เลย
แท้นี่เนาะอันนี้เนาะ
นี่
อันเจ้าไปนี่ก็ปั้นรุธิไปโรงเรียนซั่นบ่
เลย
อืมเด้
เป็นเลยเด้ปันเด้ผากำนองเลย
ซ่อนบ่ ซ่อนกับน้องบ่น้องแก้วตาบ่
เลย
เออ เบิ่งเด้อเบิ่งรถเด้อสำคัญเด้อนี่รถใหญ่นี่ลายซำเด้พี่น้องเอ้ย
ถ้าเน้นรถใหญ่หลายนี่ก็จอดเอา
เออบ่ฟ้าวบางเทื่อนี่ลมพัดดูดเข้าเลยเด้
เลย
อ่ายิ่งอากาศยิ่งลมซ้ำมื้อนี้นี่ มีแต่อันระมัดระวังเอาให้เด้อ
เลย
อ่าถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องขี่เนาะ เอาถนนใหญ่นี่อันตรายเด้อพี่น้องบ่อยากแนะนำปานใด ว่าเป็นไปได้ก็ อ่าขี่นำบ้านนำเรือนนำซานเฮานี่แหละคันว่านั่นก็ อืมกินข้าวแล้วเนาะจักหน่อยก็สิไปบัดนี้เนาะ
เลย เลย
เออ โอเคเอาตามนั้นละพี่น้อยเนาะเออมาลูกมาหากล้องมาบัดนี้
อืม ไปก่อนนี่กระเป๋าคักอีหลี
คือกระเป๋าเนาะ
เลย
อ่า เอาเอาบัดนี้เนาะอันเฮือนชาได้สล็อกกุญแจไว้เด้อ
เลย
อืม พี่น้อยเนาะ
นี่แหละกล้วยคันเบาเมื่อจะให้เด้
โอ้ อืม
กล้วยจากคำเชเลยนี่
กล้วยจากน้ำเซ
เลย
น้ำโบเซมีบ่
มา
กล้วยจากน้ำโบเซมีอยู่บ่
ขามเซ บ่มีดอกมันเซ
<laughs> เออ เอาเอาได้ลูกเด้อพากันไปโรงงานโรงเรียน
เลย
ระมัดระวังคันบ่จำเป็นก็บ่ต้องขี่ก็ได้รถถีบเด้อโอ้เสียงยากเพราะว่ารถใหญ่มันหลาย
เลย เลยแล้วก็เป็นแล้วบ่บ่ย้านปานใด
เนาะ ใครอยู่ซะเนาะพี่น้องระมัดระวังหั่นน่ะเด้อ
เลย
เออไปเนาะบ่เสียงเดินทางไปต่อก่อนบัดนี้เด้อ
เลย เลย
โดยเอาเอาสบายดี
สวัสด ฝากกดีไลค์กดแชร์เด้อทางเบาเสียงและน้องกปูนะและกับ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อสวัสดี
โอเคเอาเนาะ อืมลมหนาวมื้อนี้เนาะ เอาว้อยๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะไปละเฮียน อ่าใครอยู่เฮือนเราบ่มีเล็กน้อยเนาะพี่น้องถ้ามีน้อยนี่สิเฮ็ด อ่าประตูปิดกั้นไว้อยู่เฮือนน้องไซหั่นเนาะ ไปเนาะตามนั้นแล้ววันนี้พี่น้องเนาะลาพี่ลาน้องไปอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เยี่ยมยามอัปเดต ทางน้องปูนาเนาะทางพ่อกับแม่ก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อ่ากรีดต้นยางบงเนาะพี่น้องเนาะ ต้นยางบงนี่ก็เป็นราคาเลยพี่น้องเนาะโลละหกเจ็ดพันหกพี่น้องเอ้ยก็แพงเลยเนาะแต่ว่าบ้านบ่เชียงนี่บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องเนาะต้นยางบง หายากเนาะ เออเอาเนาะไปก่อนนะพี่น้องเด้อเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ